สวัสดีค่ะ พบกับเรานะคะ ช่องพังแม่วงเดือนนะคะะสวัสดีนะคะ คุณพ่อคุณแม่นะคะ ทุกๆท่านเลย วันนี้ก็พามาดูสองแม่ลูกสายเขียวอีกแล้วนะคะ ดูน้องอ้วน ดูน้องอ้วนทำอะไรแม่แม่จ๋าดูอุ้ยลอดท้องแม่ ลอดท้องแม่สะเดาะเคราะห์นะคะอ้วนบอกว่าช่วงนี้ทำอะไรก็ติดติดขัดขัดนะคะทำอะไรรู้สึกเหมือนไม่ค่อยจะดีนะคะดู <laughs> มาลอดท้องแม่เสริมบารมีสักหน่อยใช่ไหมอ้วนนะคะ โอ้โหดูโตขนาดนี้แล้วนะคะนี่ อ่ะลอดเสร็จก็ไปอยู่ฝั่งนู้นบ้างเนาะอ้วนเนาะเพราะว่าพี่ควานนะคะพี่ควานย้ายน้องนะคะคือ น้องอ่ะเมื่อกี้ลอดแล้วก็จะจะวิ่งไปนะคะเมื่อกี้นะแล้วก็มีวัวกับอ่าน้องวัวนะคะพี่พี่สี่ขามาด้วยนะคะน้องกลัวมากอ่ากลัววัวทั้งวัวทั้งควายเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นอ่าแม่วงเดือนหรือว่าน้องบุญเหลือนะคะดูควายขาด้วยนะเอาสินะคะแม่วงเดือน เธอจะไปไหนแม่วงเดือนก็ก็เดินนะคะก็สายเดินเนาะ ไม่มีโซ่ก็อย่างนี้นะคะก็ชิวๆไงเธอบอกให้ฉันเดินฉันก็เดินนะคะ <laughs> เป็นช่วงเวลาอิสระนะคะของแม่วงเดือนกับน้องบุญเหลือนะคะแม่แม่จ๋าก็เดินชิวไปเลยสิคะกินหญ้าไปหนึ่งกลุ่มนะคะนี่ ขาดของกินไม่ได้นะคะของกินคือต้องได้กินนะคะแม่วงเดือนไม่งั้นนางจะแบบ เดินตะพึดตะพือนะคะแม่แม่คะเดินไม่หยุดนะคะคือฉันจะเดินเพราะว่าไม่มีอะไรให้ฉันกินไงฉันก็จะเดินหาของกินตามป่าอะไรประมาณนี้ค่ะก็เป็นช้างป่านะคะแม่แม่ค่ะ <laughs> ต้องทำใจนะคะทำใจไป ทำใจไปหนึ่งกลึบนะคะดูน้องอ้วน อ้วนพิสูจน์พิสูจน์พิสูจน์กลิ่นแม่ว่าใช่แม่ไหม ความน่ารักนะคะของสองแม่ลูกนะคะนี่ น้องอ้วนแบบกลมมากนะคะแม่แม่จ๋าดู ดูความน่ารักของน้องน้องก็น่ารักอยู่นะ ผมไม่ค่อยดื้อนะครับใช่ไหมอ้วน <laughs> เอ้ยเนาะ ต่อแถวนะคะ อย่างกับรถไฟเลยนะอ้วนนะ อันนี้ก็เฉยนะคะไม่สนใจลูกนะ คือแบบไม่สนใจลูกแต่ว่าเวลาแบบมีเกิดเหตุการณ์อะไรเนี่ยจะไปก่อนลูกเลยนะคะแม่วงเดือนอะ เลี้ยงยากเป็นช้างที่พูดยากอีกเชือกหนึ่งนะคะนี่ หน้าตาอย่างนี้นะคะช้างที่พูดยากนะคะ <laughs> ว่าวก็ยากยาก สู้น้องอ้วนไม่ได้น้องอ้วนเนาะ ดูน้องอ้วนโอ้โห โอ้ดูพ่อรูปหล่อ ดูพ่อรูปหล่อค่ะแม่แม่จ๋าโอ้ยเดินออกมาแบบชิลมากเนาะน้องอ้วนเอ้ยลูกดู <laughs> พี่ควานดักไว้ก่อน ดักน้องไว้น้องจะลงมาตรงที่เรายืนเนี่ยเป็น อ่า สวนหญ้านะคะ สวนหญ้าของ ของชาวบ้านเขานะคะ เดี๋ยวต้องดักน้องไว้ก่อน เสร็จแล้วหรอ เสร็จแล้วนะคะ ดูน้องอ้วน โอ้ย อดได้ลงเลย อ้วนบอกนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ ดูน้องอ้วน อุ้ย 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 น่ารักนะคะ เชื่อฟังดีนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ